ครับ สวัสดีครับ มาพบกับเอกอีสานพระเครื่องอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาแบ่งปันความรู้นะครับ พระรูปหล่อนะครับ พระรูปหล่อนะครับ ครับ พระรูปหล่อนะครับ พระรูปหล่อองค์นี้นะครับ เป็นพระรูปหล่อนะครับ หลวงปู่จงนะครับ ไม่ใช่หลวงปู่จงวัดหน้าต่างนอกนะครับ องค์นี้นะครับ ไม่ใช่นะครับ จะเป็นหลวงปู่จงทางภาคอีสานนะครับ เกจิดังนะครับ เกจิ ดังทางภาคอีสานเรานี่แหละครับ ครับ มาดูกันเลยนะครับ ว่าออกวัดไหนนะครับ ท่านนะครับ ท่านอยู่สายอุดรเรานี่แหละครับ เป็นพระเกจิใหม่นะครับ สร้าง พระรูปหล่อองค์นี้นะครับ สร้างพ.ศ. 2561 นะครับ ใหม่ๆนี่นะครับ ผ่านมา2 ปีแล้วครับ ชื่อเต็มๆของท่านนะครับ หลวงปู่จงนะครับ กุสาจิตโตนะครับ จิตโตนะครับ กุโสกิตโตนะครับ พูดผิดนะครับถ้า พูดผิดพูดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมก็อ่านหนังสือไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับ ขอโทษทีนะครับ ครับผมดูแล้วนะครับ พระรุ่นนี้นะครับออกวัดป่านะครับ ออกวัดป่า ตูมทองนะครับ ชื่อเต็มๆของวัดนะครับ วัดป่าตูมทอง วนารามนะครับวนารามนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ตำบลหมากแข้งนะครับตำบลหมากแข้งนะครับ ครับ ดูลักษณะไว้นะครับ ข้างหน้านะครับ จะเป็นนูนๆขึ้นนะครับ ผมไปเห็นของเกมานะครับของเกทำมานะครับ รุ่นนี้นะครับ ผมก็แปลกนะครับพระรุ่นนี้แต่ สีสันวรรณะของท่านนะครับ เป็นแบบเดียวกันเลยครับแต่พิมพ์นะครับ พิมพ์ฐานท่านนะครับ จะเป็นนูนๆขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเรียบๆนะ ท่านจะไปจับนะครับ ผมเห็นมามีเกมานะครับ พระท่านนะครับตั้งหากเกจิ ไม่ค่อย แต่เป็นเกจิดังสายอุดรก็เลยมีเกขึ้นมานะครับแสดงว่าเซียนพระอุดรนั่นแหละทำขึ้นมานะครับ ครับ รุ่นนี้นะครับเห็นไหมครับ ออกวัดป่านะครับ วัดป่าตูมนะครับ วัดป่าตูมทองนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับนะ2550 50 เฮ้ย 2561 นะครับ ผ่านมา2 ปีแล้วใช่ครับใช่ครับ ครับ ข้างใต้นะครับ จะอัดมวลสารนะครับ เนื้อคำหมากของท่านนะครับ สังเกตดีนะครับดูนะครับ เห็นไหมครับ จะตอก จอจานอีกนะครับ แต่จุดไฮไลท์สำคัญนะครับ น่าจะเป็นตามบล็อกนะครับ ตรงนี้นะครับ จะทะลุขึ้นไปหาข้างบนนี่นะครับ เห็นไหมครับ นะครับ บล็อกนี้แปลกนะครับ ครับ จำลักษณะไว้นะครับ คน อุดรน่าเก็บนะครับ พระเกจิรุ่นนี้นะครับ เป็นหลวงปู่จงนะครับ ครับ เป็นเกจิใหม่นะครับ เกจิดังนะครับ สายอุดรธานีนะครับ ภาคอีสานเรานะครับ ตรงนี้นะครับ น่าเก็บสะสมนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะเป็นรุ่นแรกของท่านนะครับ เป็นลูกแรกของท่านเลย ในนี้นะครับ เป็นรุ่นแรกของท่าน เห็นไหมครับ นี่ครับ ตรงฐานข้างหน้านะครับ จะเป็นนูนๆขึ้นนะครับ จะเป็นนูนๆขึ้นนะครับ ถ้าตัดตรงปุ๊บนี่ครับ อย่าไปจับนะครับ ผมเห็นมีเกแล้วนะครับ แล้วก็ข้างใต้ฐานนะครับ จะเป็นเรียบนะครับ จะไม่อุดมวลสารนะครับ จะไม่อุด เขาเรียกว่าอะไรคำหมากนะครับ เขาเรียกว่าคำหมากท่านนะครับ หรือเนื้อว่านอะไรสักอย่างนะครับ ท่านอุดเข้าไปนะครับ ของเกนะครับ จะไม่มีแบบนี้นะครับ มีเกนะครับ ผมเห็นมาแล้วนะครับ ครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe หรือกดติดตามผมนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคลิปสำคัญสำคัญจากผม ผมจะหาพระดีๆ พระดังๆ จากจังหวัดต่างๆ นะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ครับ ขอบคุณครับ